สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,415.78 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 0.44 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.03% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 45,000 ล้านบาทเศษโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มอาหาร ICT ค้าปลีก แล้วก็กลุ่มขนส่ง ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็กลุ่มพลังงาน โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ CBG ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.26% โดยในไตรมาสที่ 4 ปี 66 นี้คาดว่ากำไรนั้นจะเพิ่มขึ้นมาได้ทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q ก็มาจากปัจจัยฤดูกาลแล้วก็การบริโภคที่ฟื้นตัว รวมทั้งธุรกิจเบียร์ก็เข้ามาช่วยหนุนอีกด้วย ทางด้านของ COM7 ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.14% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 66 นี้ยอดขายนั้นจะเติบโตได้ Q on Q โดยสาขานั้นก็กลับมาเปิดครบ 100% แล้วก็มีการคงเป้ารายได้ในปีนี้ว่าจะเติบโตได้ 20% ขณะที่สินเชื่อยูฟันนั้นก็มีกระแสค่อนข้างดี โดยปัจจุบันนั้นมีการปล่อยสินเชื่อไปแล้วกว่า 1,000 ล้านบาท ทางด้านของ PR9 ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.56% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 66 นี้จะเติบโตได้ทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q แล้วก็มีการตั้งเป้ารายได้ในปีนี้ว่าจะเติบโตได้อยู่ที่ 3-4% แล้วก็ปีหน้าคาดว่าจะเติบโตได้อีก 10% ทางด้านของไทยรี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.59% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าในปีนี้รายได้แล้วก็กำไรนั้นจะเติบโตได้ รวมทั้งเบี้ยรับสุทธิก็คาดว่าจะเติบโตได้กว่า 20% ซึ่งก็ถือว่าเกินกว่าเป้าหมายที่วางเอาไว้ ทางด้านของ SISB ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.69% ก็ตลาดนั้นคาดว่ากำไรสุทธิในไตรมาส 4 ปี 66 นี้จะขึ้นทำสถิติสูงสุดใหม่ ก็มาจากการรับรู้รายได้เต็มไตรมาสของสาขาเดิมแล้วก็สาขาใหม่ รวมถึงไม่มีค่าใช้จ่ายพิเศษอีกด้วย ส่วนทางด้านของโคโคโค่ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.05% โดยกำไรสุทธิในไตรมาส 3 ปี 66 นั้นเติบโตไป 21% Year on Year ส่วนทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้ในปีนี้นั้นจะเติบโตได้ตามเป้าที่ 30% ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของฮาน่าราคาหุ้นติดลบไป 3.87% โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 66 ต่อเนื่องกันไปจนถึงไตรมาส 1 ปี 67 นั้นน่าจะยังไม่สดใสเท่าที่ควร เพราะว่าทางด้านของเศรษฐกิจจีนนั้นก็มีการฟื้นตัวช้ากันกว่าที่คาดการณ์กัน ส่วนทางด้านของ KTC ราคาหุ้นติดลบไป 3.17% ก็คาดว่าตลาดนั้นมีความกังวลในเรื่องของประเด็นของ NPL แล้วก็ยังมีการปรับทางด้านของตัว Credit Cost ในปีนี้และก็ปีหน้าขึ้นมาอีกด้วย และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ